สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสายทิพย์ Channel FC.TP แล้วก็พรสายเขียวนะคะ พอดี กำลังจะกินข้าวนะคะ ก็ซื้อ ผัดหอยลายมานะคะ เป็นเมนูโปรดนั่นเองนะคะ ซื้อมาพอดีช่วงนี้อยู่กทมนะคะ ก็อาศัยกับข้าวถุงนะคะ ก็พอเปิดออกมาแล้วก็นึกถึงนะคะ นึกถึงว่าเอ๊ะ ผัดหอยลายเนี่ยมันก็จะมี เทคนิคหลายอย่างนะคะอาหารทุกอย่างที่เกี่ยวกับหอยเนี่ย มันจะส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับจะมีดินโคลนอยู่ในตัวหอยอยู่ข้างในเนาะซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ ซึ่งก็เลยนึกขึ้นได้นะคะก็เลยทำคลิปขึ้นมาแล้วกันนะคะพอเรามีอะไรมีเทคนิคอะไรดีๆแล้วก็อย่าเก็บไว้คนเดียวเนาะก็รู้แล้วก็บอกต่อนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ครูพรจะบอกต่อนะคะว่าเวลาไปช่วยพี่สาวในครัวนะก็จะเห็นว่าเวลาพี่เขาทำเมนูหอยเกี่ยวกับหอยนี่นะคะ ก็เขาจะมีเทคนิคอยู่นะคะเทคนิคการล้าง หอยลายนะคะซึ่งข้างหน้านี่เป็นหอยลายนะคะล้างยังไงล้าง จะทำยังไงถึงจะล้างให้มันสะอาดที่สุดนะคะแล้วก็เทคนิคที่2นะที่ควรจะบอกก็คือ การที่เรา จะเอาดินโคลนนะคะข้างในตัวหอยออกเนี่ยเราทำยังไงนะคะแล้วก็อันที่3นะคะก็คือเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ เครื่องปรุงเราที่เราผัดเนี่ยมันเปลืองนะคะเทคนิคที่1ไปก่อนเลยแล้วกันนะคะเทคนิคการล้างหอยลายให้สะอาดนี่ทำยังไงนะคะก็ที่บ้านนะคะพี่สาวก็จะทำก็ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะล้างน้ำเปล่าก่อนสัก3 ถึง 4น้ำเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะนำนะคะ ตะกร้านะคะตะกร้าที่มันมี รูเหมือนแบบตะกร้าขนมจีนอย่างนั้นแหละนะคะถ้านึกไม่ออกนะจะได้เห็นภาพนะคะตะกร้าขนมจีนนั่นแหละแล้วก็ใส่หอยลายที่เราล้าง3 ถึง 4น้ำแรกมานะก็ใส่ไปในตะกร้านั่นแหละนะคะแล้วก็หากระมังมาอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาตะกร้าที่ใส่หอยแล้วนะคะวางบนกระมังอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ เราก็เปิดน้ำใส่นะคะเปิดน้ำใส่ในตะกร้านั่นแหละโดยมีกระมังรองอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเปิดให้ท่วมเลยนะคะให้ท่วมเลยเสร็จแล้วเยอะๆเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ ยกกระมังนั้นนะพร้อมกับตะกร้าที่อยู่ซ้อนกันอยู่นะคะเอาไปวางไว้ ที่ใดที่หนึ่งที่มันนิ่งๆนะค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะช่วยให้หอยนี่นะคะเขาก็จะพอน้ำนิ่งๆใช่ไหมคะ เขาก็จะอ้าปากนะคะอ้าปากเพื่อที่จะคายเอาดินหรือว่าโคลนที่อยู่ข้างในนั้นออกมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นครูพรลืมบอกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเทคนิคอันนี้ใช้กับหอยสดนะคะหอยสดนะคะเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่าอุ้ยถ้ามันตายล่ะมันจะอ้ายังไงนะคะก็คือ มาเห็นไปนิดนึงก็คือ ทำกับหอยที่มันสดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะเป็นเวลาระยะเวลาพอสมควรแล้วนะคะเราก็จะมาล้างอีกรอบหนึ่งนะคะพอเรายกตะกร้า ที่ใส่หอยไว้แล้วนะคะเรายกขึ้นมาเราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีดินทรายแล้วก็โคลนที่มันอยู่ตรงก้นกระมังจะเห็นได้ชัดนะคะว่าเขาได้คายตรงนั้นออกมานะคะ ต่อมาจะเป็นเทคนิคในการที่ เราจะเอาโคลนหรือดินที่อยู่ข้างในนั้นน่ะหรือบางทีหอยเขาตายไปแล้วแต่เราไม่รู้ใช่ไหมคะเวลาเราไปกิน ผัดหอยลายตามร้านอาหารเราจะสังเกตได้ว่าบางตัวมันจะมีโคลนอยู่ข้างในนะคะพอเราล้างหอยลายเสร็จแล้วให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็เอาหอยลายนี้นะคะ เทใส่กระทะนะคะเทใส่กระทะแล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่ก่อนนะคะแล้วก็พอกระทะร้อนแล้วใช่ไหมแล้วก็คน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 พอหอยเขาอ้าปากเสร็จแล้วนะคะเราก็แกะเอาเปลือกหอย ข้างหนึ่งออกไปเลยนะคะข้างที่ ไม่มีตัวหอยติดนะคะเราแกะทิ้งไปเลยนะคะและอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราผัดนี้นะคะอีกเทคนิคที่2ที่บอกไว้นะคะก็คือการที่เราเอาแกะออก เปลือกหอยออกข้างนี้เนี่ยทำให้ไม่เปลืองเครื่องปรุงด้วยนั่นเองนี่เป็นผลพลอยได้นะคะเป็นผลพลอยได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้แหละนะคะก็คือเครื่องปรุงมันจะเข้าเนื้อได้ อย่างดีเลยนะคะมันจะรู้สึก กลมกล่อมนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะที่เราไปกิน ผัดหอยลายตามร้านนะคะเวลาเราแกะเข้าไปนี่มันจะเห็นเนื้อหอยขาวๆถูกไหมคะขาวๆแล้วรสชาติมันก็จะจืดๆถูกไหมคะถ้าตัวไหนที่มันไม่อ้านะคะมันก็จะ เนื้อหอยมันก็จะจืดๆเนาะยกเว้นตัวไหนที่มันอ้าปากแล้วเหมือนกับที่ตามภาพนะคะตามภาพที่อยู่ตรงหน้าวิดีโอนี้แหละนะคะถ้าแบบเนี้ยมันก็จะ รสชาติมันก็จะ กลมกล่อมนะคะเพราะว่ามันมีเครื่องปรุงเข้าไปปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะขอบคุณนะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆไลค์ทุกๆเลิฟนะคะที่สนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะคะอย่าลืมดูนะคะกระดิ่งของท่านนะคะให้เป็นสีดำด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ